ดีพี่น้องชาวชุมพรชาวนครนะครับ ผมกำนันวุฒินะครับ อ่าถ้าประวัติแต่ก่อนคือพอเป็นอ่ากำนันอีทเป็นคนนำเรียนมาคนแรกของจังหวัดคอน ผมกลับมาประมาณยี่สิบห้าปี ลงมาคนแรกก็ทำชาติคนแรก กับพอ แต่ก่อน อ่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างมัน มันไม่พัฒนาเหมือนเดี๋ยวนี้แต่ก้อนยาเชื้อราไรต่อไรก็คือมันไม่ดีเหมือนเดี๋ยวนี้ ผมทำมาประมาณ เกือบสิบปี เรียนเกิดวิกฤตของจังหวัด เขาปรับมาใช้มาปลูกยางกันเรียนก็บางบางเจ้าก็หยุดแล้วก็ปลูกยางแต่ผมก็คือ พอพามาคนแรกทำปลื้อแล้วก็ต้องปลูกต่อกัน กับผมหยุดทำซ่านมาประมาณสิบเอ็ดสิบสองปี ใช้ฤดูมาตลอดก็คือได้ปีนึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัน ปีนี้อ่าปีที่แล้วมันเกิดวิกฤตเมื่อ อาการไม่ดีฤดูมันเหลือน เป็นนี้ที่ดุยวุ้ยจนมาได้อ่า เป็นมาตลอดคืออ่าสมมุติว่าฤดูฤดูเป็นอยู่สักยี่สิบตันพอยับมาอีกเดือนหนึ่ง สักสิบตันแล้วก็มามาเป็นถวาย ปีที่แล้วผมก็ได้ถวายแต่ถวายผมไม่ได้หลงสร้าง มันก็ได้กับอากาศมันมั่วกันแม้ถึงปีนี้ผมเลยตัดสินใจก็คือเอาลาวข้าวมาทำเปอร์เซ็นต์ ในการข้าวมาทีแรกอะลาวข้าวมาก็คือฉายยาผมมาขายยานะแต่คือน้อยลง ก็คือขายยาหลายๆบริษัท เรามาทำยอดแรก มันย่ำแย่มา พี่ๆรู้จักเพียห้อยหนาซ่านใช่ไหมครับ เพียห้อยหนาซ่านที่อยู่หลังใบอะ มันลงแปลงนี่หมา เรื่องแม็กต่างแปลงเลย ผมก็โทรหาคุณยอก บอกทำปลือคุณยอกบอกมีอยู่ตัวคือตัวนี้ บวกกับปิโตรเลียมออยล์ของบริษัท ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมย้อนนิดนึง ตัวเพลิมิฟอร์ดเนี่ย ผมให้เซลล์อีกบริษัทหนึ่งไปห้ามา ชี้ไปสองครั้ง ไม่หวาบลื้อเลย เนี่ยถึงผมโทรหาคุณยอกคุณยอกบอกลองแลของบริษัทพอตัวทำละลายมันไม่เหมือนกัน ชื่อยาเหมือนกัน แต่ตัวทำละลายไม่เหมือนกัน ผมมาชี้สองครั้ง พี่เชื่อมาเหมือนกับ เราเซกเลยอ่ะ มันแม็ดเกลียงเลย แล้วผมทำคือหยอดซ่องนี้ทำด้วยยาของบริษัทนี้นี่คือความเป็นจริง ทำโดยยาของบริษัทนี้หยอดที่ซ่องผมลงซ่านหยอดซ่องนะที่เห็นนี่คือหยอดซ่องนะครับไม่ใช่หยอดแรก ปีหน้าผมฝืนตอนผมมีทำตั้งแต่หยอดแรกจนหยอดซ่องใบมันต้องดีวันนี้ ถึงผลผลิตมันนายดีวันนี้ พอลงผมลงซ่านเซ็ต การออกดอก ออกหมากสุดๆเลยเดี๋ยวมันอีมีผาผมเก็บผาไปเกือบทุกตอน จนบานดอก จนติดผลผลิต ผมให้ชาวบ้านบางคนที่สนิทผมแลมันติดเหมือนกับดอกไม้ ธรรมดาการติดลูกอ้อนน่ะมันอีหลวงกันมาก ที่ผมการันตีกับหลายๆคนคือถ้าของเผือนติดของเราดอก ถ้าของเผือนล้นแมทของเราต้องมีนี่คือความเป็นจริง ถึงอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เดียวผีผีอีได้ไปแล้วอีกแปลงหนึ่ง ผมเชื่อว่าการทำซ่านอยู่กับดินฟ้าการหมาฉาย แต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์มันนิดเดียวแล้วตอนเนี้ยพอมาเจอบริษัทนี้ตอนนี้ผมออกดอกอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ที่เคสนี้อีมีดอกเพิ่มขึ้นมาได้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผีๆลองไปแล้ว ผมมีเมื่อนี้ถูกช่วง มีตัดเดือนนี้ ลูกเรียนเดี๋ยวผีแล มันอีเป็นน้ำน้ำซ้วยน้ำละเอียดน้ำไตวันเขาเรียก ผมตั้งราคาพอคาข้าวมาแล้วของผมชุดอ่าอีตันประมาณวันที่แปด ผมตั้งไว้สองร้อย ความน้ำ ห้ามยกออก พอคาข้าวมาประมาณสามสิบว่าเจ้า ผมบอกใครให้ก่อนเอาคนนั้น เขาข้าวกันมาปุ๊บโทรหาผมคนแรกให้สองร้อย พออีกครึ่งชั่วโมง อีกคนโทรมาผมบอกมีแล้วนะเขาบอกว่าให้มากว่าได้ไหมผมบอกไม่ได้ คนไหนก่อนต้องเอาคนนั้นการค่ายเรียนนะครับผมคิดว่า เราแรงพันปื้อต้องแรงพันนั้น อย่าไปยึกยักในราคาแค่สิบบาทพอค่าเรียนน่ะ มันรู้กันไหมมันทึ่งกันไหม ทึ่งมันที่ทำให้เราเสียคน ทุเรียนทาซาลา ติดเพดานอยู่ที่สองร้อย ตอนนี้ขนาดหรูไม่ช่วยตอนนี้มีตั้งแต่ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าเก้าห้ามีแม้เลยครับ แต่ถ้าวันหันผมไม่สู้หรือว่าทำเรียนไม่ช่วย ราคาเรียนผมบอกได้เลยนะคอนอยู่ประมาณร้อยหกเจ็ดสิบบาทถามว่านี่ นี่ตอนนี้คืออีกอีกสองวันผมตัด ในชุด ชุดตุลาผมมีชุดพฤศจิกาอีกชุดหนึ่งประมาณสองร้อยวัตัน แล้วก็มีมีชุดใหญ่ว่าไข่ไก่ประมาณร้อย แล้วตอนนี้กำลังออกดอกอีกอีกแปลง คือที่ผมไม่ได้ตั้งใจไหมแต่พอดีลาวอ่ะ พม่ามันฉีดคือมันฉีดใบชามันฉีดไม่ละเอียด เรียนมันเลยล่าไปใบมันมันมันไม่ได้ขั้นของการฉีดสาร มันเลยช้าไป โดยเราไม่ได้ตั้งใจ แต่ผมก็ ลองลองแลกกับบริษัทผมแลกกับบริษัทบอกว่าถ้ายาตัวนี้มันดีจริง เรียนนี้ต้องออก แต่มันออก ผมก็ยังงงว่ามันออกด้วยอะไร แต่คงไม่ใช่อากาศมันไม่ดีอยู่แล้วครับผมคิดว่ามันน่าเป็นเพราะยา เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรลองไปแล้วครับว่ามันอยู่หรือ ครับผมก็แชร์ประสบการณ์ได้เท่านี้แหละ ก็เปิดใจสักนิดผมเข้าใจนะทุกคน ยาที่เปลี่ยนไหมมันมันมันยากสำหรับตัวเราเพราะว่าเราลองมาแล้ว เราลองไม่ไม่ได้เพราะว่าเราลงทุนไปคือมันต้องได้ ตั้งที่เราลงทุนไป ถ้าเปลี่ยนไม่มีใครมารับผิดชอบการลงทุนของเรา แต่ มันเข้าจังว่าที่ผมต้องเปลี่ยน ต้องลองแต่มันมันโดยความเป็นจริงที่ผีผีเห็นนี่คือคือ ใบคือหยอดซ่องมันอยู่สภาพนี้แควนรู้ขนาดนี้ มันนายอีใบดำขนาดนี้ แต่ผมใช้ล้วนๆจริงๆคือของโปรเจกต์ฟิลนะครับ ขอบคุณมากครับ